เปิดครัวทุกคน วันนี้นะคุณชายนางจะมาเผยเคล็ดลับ การทำกระเทียมเจียวที่ใส่ในเมนูน้ำพริกแคบหมูอ่ะที่ขายดิบขายดีขายจนถึงทุกวันนี้ว่ามีเทคนิคอะไรที่ทำให้กระเทียมมันกรอบ มันไม่ขมแล้วก็ไม่เฟื่อน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาหอมโยนใส่เครื่องสไลด์ก่อน พอหอมเสร็จมาที่กระเทียมบ้างทำเหมือนกันเลย ตักใส่เครื่องสไลด์แล้วเดี๋ยวใบมีดมันจะตัดได้ออกมาเป็นแผ่นกระเทียมบางๆ แล้วก็มาแล้วนี่แหละเคล็ดลับที่บอกทุกคนก็คือเกลือกับน้ำส้มสายชูโรยเกลือลงไปก่อนทั้งหอมทั้งกระเทียมเลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ของภูเขาทอง คุณชายนะบอกเกลือกับน้ำส้มสายชูอ่ะมันจะดึงน้ำความขมความเฟื่อนเนี่ยออกมาจากกระเทียม หมักทิ้งไว้ 30 นาที พอครบ 30 นาทีก็มากลับด้านแล้วก็หมักทิ้งไว้อีก 30 นาที ตอนนี้ครบเวลาแล้วในส่วนของหอมนะทุกคนไม่ต้องเอามาล้างน้ำเอาขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลย แต่สำหรับกระเทียมอันนี้สำคัญมาก เราต้องเอามาล้างน้ำเปล่านะ 3-4 น้ำได้เวลาแล้วทุกคนสังเกตนะ หอมมันจะไม่แฉะมันจะแค่แบบชื้นๆนิดๆใส่แป้งทอดกรอบลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอามาใส่เครื่องนี้ กระเทียมเหมือนกันใส่แป้งทอดกรอบลงไป ใส่ลงไปเยอะๆเลยเพราะสุดท้ายเราก็ต้องเอามาผ่านเครื่องนี้ มันก็จะช่วยล่อนแป้งส่วนเกินออก เสร็จแล้วก็มาเจียวหอมกันตั้งน้ำมันให้ร้อนนาน แล้วก็เจียวไปจนกว่ามันจะสุกกรอบ ตามมาด้วยกระเทียม คุณชายน้องบอกให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงทุกคนเอ๊ดูนะ ต้องดึงเส้นกลางออก คุณชายนางบอกเดี๋ยวเวลาเอาไปทอดอ่ะ เราจะได้กินแบบใบมะกรูดที่มันแบบกรอบมัน แล้วก็เคี้ยวเพลินๆ แล้วก็ทอดพริกแห้งให้มันกรอบแล้วก็ขึ้นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ หลังจากที่เรานะทอดทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย เอาหอมเจียว กระเทียมเจียว ใบมะกรูดทอด พริกแห้งทอดเข้าเครื่องสลัดน้ำมัน ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่แคบหมูลงไป คุณชายนะบอกการทอดแคบหมูนะสำคัญมากคือเรื่องอุณหภูมิของน้ำมัน ถ้าไฟเบาไปก็ไม่ฟู ถ้าแรงไปก็ไม่ฟูอีก คือเอาใจยากมาก อุณหภูมิมันต้องกำลังดีเราถึงจะได้แคบหมูที่ฟูกรอบแบบนี้ อ้าวทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มประกอบร่างเลย โอ้โหกว่าจะได้กิน ใส่สมุนไพรลงไปก่อน ตามด้วยแคบหมู แล้วก็ปรุงรสนะน้ำตาล ผงปรุงรส พริกป่น อันนี้คั่วด้วยเตาถ่านหอมมาก แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ในส่วนของรสชาติกรอบ หอม เค็มนำหวานตามเผ็ดนิดๆอร่อยอร่อย แล้วนอกจากแคบหมูที่อร่อยแล้วนะ กระเทียมเจียวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนเนี่ยพูดถึงกันเยอะมาก มันกรอบมันไม่ขมไม่เฟื่อนเอาทุกคนบอกเทคนิคไปหมดแล้ว ลองไปทำกันดูจ้า